สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ช่องที่ทำทองม้วนสดและทองม้วนกรอบนะคะ จำหน่ายปลีกและส่งด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลบางเมืองนะคะ จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้นะคะ คลิปนี้ที่เรากำลังถ่ายให้ดูนี้ก็คือผักเคลนะคะ เคลนี่ก็คือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือคะน้าใบหยัก นะคะ ก็เป็น พืชอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำกับข้าวและอาหารที่มีสารสรรพคุณ หลายอย่างนะคะ เมื่อกี้เราไปถ่ายคลิปให้ดูแล้วที่อนุบาลนะคะ โรงเรียนอนุบาลยั่งยืนของเทศบาลบางเมืองนะคะ ที่เป็นฝ่ายส่งเสริม สวัสดิการสังคมนะคะเขามีโครงการปลูกผักเคลนะคะ แล้วก็ผักอื่นๆ green oak red oak ด้วยนะคะ เมื่อกี้เราไปถ่ายมาแล้วคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะเราไปเอาผักเคลมาเพื่อทำผลิตภัณฑ์ทองม้วนนะคะ แปรรูป นะคะ เอามา match กันกับขนมทองม้วนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ คลิปนี้ เราจะให้ดูส่วนผสมนะคะ เราจะทำ ทองม้วนเคลใบเตยนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงออกมานะคะ ติดตาม เมื่อกี้พอเราได้ผักเคลแล้วนะคะ เราก็เป็นกรรมวิธีนะคะ เราจะเอา หั่นผักเคลมาปั่นนะคะ ปั่นใส่ เครื่องปั่นนะคะ กับน้ำใบเตย ส่วนสัดส่วนนะคะ เราก็ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวเราขอทำออกมาก่อน นี่ก็คือวิธีการเฉยๆนะคะ ต่อไปเราจะเป็นการเข้าเตาดูนะคะ เห็นไหมคะ พอเราปั่นเนื้อผักเคลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว ถ้าออกมาเป็นทองม้วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นยังไง สรรพคุณเพียบเลยนะคะ เนี่ย แป้ง2 กิโลนะคะ ต่อผักเคล5 กรัมนะคะ 5 กรัมก็คือครึ่งขีดนะ เราจะหั่นลงไปปั่นพร้อมน้ำใบเตยนะคะ แต่ตอนทำเราจะหั่นใบที่เป็นใบเป็นชิ้นผักเคลอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราดู หลังจากเราปั่นผักเคลใส่แป้งแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าเตา ทีนี้ส่วนผสมในระหว่างทำเราก็จะหั่นผักเคลอีก ครั้งหนึ่งนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ นะคะ แล้วก็มีน้ำใบเตย เพราะ เราทำสูตรทองม้วนเคลใบเตยนะคะ รสใบเตย เคลนี้พูดถึงว่ากลิ่นนี้เขาจะไม่มีกลิ่นนะคะ รสชาติ แต่เขามีสรรพคุณมากมาย ด้วยความที่เขาไม่มีกลิ่นเราก็เลยใช้ใบเตยนะคะ เป็นส่วนผสม กลิ่นใบเตยลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทองม้วนจะออกมาเป็นยังไง ติดตามค่ะ อันนี้คือแก้วน้ำใบเตยนะคะ เราจะไว้ทยอยเติมเวลาแป้งหนืดนะคะ พอแป้งออกเหนียวหนืดเราก็เติม ค่อยๆเติมลงไปทีละนิดในระหว่างทำ แล้วรสชาติของน้ำใบเตยนะคะ ที่เราปั่นด้วยใบเตยแท้ๆนะคะ ก็จะออกมาเป็นกลิ่นใบเตยนะคะ เป็นรสใบเตย หลังจากที่เรา เตรียมส่วนผสมนะคะ ที่จะเข้าเตาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมา เข้าเตาทองม้วนกันนะคะ ทองม้วนกรอบเคลนะคะ เคลใบเตย ก็อย่างที่บอกนะคะ สรรพคุณผักเคลก็คือมีคลอโรฟิลล์ สารบำรุงหัวใจนะคะ สรรพคุณหลายอย่างนะคะ เขาเรียกว่าราชินีผักเคลนะคะ รสชาตินะคะ ไม่มีรสชาติ กลิ่นก็ไม่มี เราก็เลยใช้ใบเตยนะคะ น้ำใบเตยเสริมเข้าไป เพื่อให้มีกลิ่นของใบเตยนะคะ ในสูตรของทองม้วนสาวภูไทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยว คราวนี้เดี๋ยว จึ้งไว้ตรงผักหน่อยนะ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยนะคะ เราเป็นคนถ่าย แต่ผู้ช่วยเป็นคนทำ นี่คือผักนะคะ ผักเคลนะคะ เราปั่นลงไปด้วยนะคะ ที่เขียวๆคือเราปั่นผักเคลลงไปด้วย แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นอีกต่างหากนะคะ เราหั่นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจึ้งไว้หน่อยนะคะ ผู้ช่วยเดี๋ยวจึ้งไว้ตรงผักเคลนะคะ นี่นะคะ นี่ส่วนรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู นะคะ ว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ อยู่หน้าเตานี่รับรองอร่อยมากค่ะ ปกติ ทองม้วนเราก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ แต่ยิ่งมาเพิ่มสรรพคุณของผักนะคะ คือเรามาต่อยอดนะคะ ต่อยอดนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทาน ผักเป็นอาหารนะคะ ก็มาทำเป็นขนมก็ได้นะคะ เป็นทองม้วนกรอบนะคะ ผักนี่เวลาเข้าไปแล้วเวลาสุกนะคะ จะกรอบมากเลยนะคะ กรอบมากเลยนี่นะคะ สีสันนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ เราดู เดี๋ยวทำเป็นท่อนให้หน่อยอ่อน ทำเป็นท่อน ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัด เดี๋ยวใส่ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ ชิมนะคะ เราจะชิมให้ดูนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ ไว้นี่ นี่นะคะ อันนี้ ร้อน ไม่ได้นะคะ ร้อน ร้อน นี่คือผักนะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็ เป็นสีน้ำใบเตยนะคะ กับผักเคลที่เราปั่นนะคะ เราจะมีส่วนผสมของเรานะคะ อันนี้ขออุบไว้ก่อนนะคะ เรื่องส่วนผสมว่าเราทำยังไง ไปดูที่รสชาตินะคะ ก็จะมีงาดำผสมไปด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ ผักเคลตั้งแต่เราไปที่แปลงผักนะคะ กับน้องฝ่ายส่งเสริมที่อยู่เทศบาลบางเมืองนะคะ ของท่านนายกแดงนะคะ อนุศักดิ์นาคพิมพ์นะคะ ที่ส่งเสริมให้เรานำผักมาต่อยอดเป็นขนมหวานนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ แจ้งข่าวก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ ฝ่ายส่งเสริมเขาจะมีการเปิดสวนผักเป็นทางการโดยนายกตู่นันทิดานะคะ ทีนี้ ทองม้วนของเรานะคะ ก็จะได้ไปแสดงโชว์นะคะ ก็คือเรายกเตาไปเลยนะคะ แล้วทำแบบนี้ให้นายกตู่ดูนะคะ ในวันที่ 29 นะคะ ที่โรงเรียนอนุบาลยั่งยืนนะคะ ติดกับเทศบาลบางเมืองเลยนะคะ เป็นของเทศบาลบางเมืองนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนั้นเราจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ที่นายกตู่มาเปิด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทองม้วนเรานะคะ อาจจะเป็นทองพับ อาจจะมีทองพับด้วยนะคะ นอกจากทองม้วนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ความผิดพลาดในการถ่ายทำนะคะ หรือว่าการไม่ สั่นนะคะ กล้องสั่นหรืออะไร หรือการพูดการจานะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ ขอบคุณเทศบาลบางเมืองด้วย ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีขนมทองม้วนนะคะ ทองม้วนแห้งสูตรใหม่นะคะ ใส่
เคลคะน้าเคล
คะน้าเคลนะคะ โอ้โหมันตะกี้ชิมไปแล้วนะคะ เนี่ยติดอยู่เนี่ยเห็นนะคะ
เดี๋ยวลองดูคุณป้านะคะ คุณป้าครูอยู่ในซอยนี่แหละ
ปรากฏว่า รสชาติอร่อยนะคะ
กรอบใหม่ๆจากเตาเลยเนาะป้าเนาะ
กรอบ จ้ะ
ดูฟังเสียงนะคะ ฟังเสียง
อร่อย ลองกินลองซื้อกินดูนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ไม่ได้โกหก เพราะว่ากินประจำรสชาตินี้เพิ่งจะ